สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สุขุสุคน มื้อนี้สิมาเปิดราคาควายพิกัดบ้านดงหวายอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรครับผม กับคุณโต้งนะครับมื้อนี้เพิ่นจะมาฝากพี่น้องเฮาจักโตเดี๋ยวเขาไปสอบถาม คุณโต้งกันได้เลยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ผมโต้งนะครับบ้านดงหวายนะครับตำบลกุดจับอำเภอกุดจับนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ครับ ครับผมมื้อนี้เฮาจะเอาควายมาเปิดจักโตครับผม
ครับวันนี้มีอยู่สามตัวนับกันนะครับ
สามตัวเนาะครับเนาะ
ครับหนึ่งโค้มสองแม่นะครับ
ครับผมมาเริ่มแม่นี่เนาะครับผม แม่นี่เพิ่นมีชื่อบ่ครับ
ครับวันนี้แม่ดาร่านะครับ
แม่ดาล่าเนาะ
เฮ้ยแม่นางงามครับนางงาม
แม่นางงาม
ครับผมครับ
เอ่อเล่าก่อเพิ่นมาแต่ทางใดครับผม
อันนี้เป็นควายสายพัฒนานะครับ
สายพัฒนาเนาะ
ควายสายพัฒนามากครับ
ครับผม
ครับผม
ความสูงเพิ่นหลายปานใดครับแม่นี่
อันนี้ความสูงร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบเนาะ
ครับผม
ประกันความสูงขาบ่ทกบ่ถอนหางบ่ดอกแม่นบ่ครับ
รับประกันทุกอย่างครับ แต่ว่า
รับประกันทุกอย่าง
สายท้องนี่ยังว่าในผ่านรอบนะครับเพิ่งผสมเบิ่มพันล้านไปนะ
อ๋อ อ๋อครับผมมีใบมีหลอดเนาะ
มีใบมีหลอดนะครับ
แต่หางยังบ่ทันได้ผ่านรอบแม่นบ่ครับ
ยังว่าในผ่านรอบครับ
ครับผม
ผสมเบิ่มพันล้านไว้นะครับ
ครับผม เอ่อเพิ่นได้จักปีแล้วครับแม่นี่
กล้วยตัวนี้อ่าสามปีแล้วครับสี่สี่ปีแล้วครับสี่ปีกว่าแล้วครับ
ครับผมเป็นแม่นางทองเนาะ
สี่สี่ปี ครับท้องลูกสองครับ
ท้องลูกสองนะครับผม
ครับลูกสองกำลังถึงท้องนะครับ
อ๋อลูกที่สองนะครับเอ่อกำลังในท้องเนาะ
ครับผมครับ ครับ
ครับผมเบิ่งนะครับเบิ่งตาเพิ่นนะครับผม
กล้วยที่มีอัตลักษณ์ชัดเจนหนาเขางามหัวโหนกครับ
อ่า ครับ นะ ครับผม
ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ เขาดีนะครับ
ครับ ครับสวยนะครับอัตลักษณ์ดีเนาะแม่นี่เนาะ
ครับ ครับผม
อ่าลำตัวงามนะครับเป็นคนสีทองนะครับผม
ครับผม
มีขวัญหาบเงินหาบทองนะครับผม อ่าสวยนะครับแม่นี่งามครับ อ่าเบิ่งท้ายเพิ่นนะครับผม อ่ามันสิสูงไปไหนได้เนาะครับเนาะ
ครับผมครับ
ครับผมเบิ่งนมสีเต้าเนาะครับผม อ่างามๆเลยครับแข้งขาดีนะครับผมโค่นหางใหญ่อ่าพ่วงหางงามเนาะครับหมุนมาพี่จักบาทนะครับผม ครับงามนะครับแม่นี่สวยนะครับเห็นแล้วอยากไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกเขาก็ติดต่อ คุณโต้งเขามาเนาะครับผมงามสำหรับแม่นี่นะครับเขาเปิดราคาหลายปานใดครับแม่นี่
ตัวนี้หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันครับ
หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันนะครับบาท
ครับผม
นะครับหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาทเนาะ
ครับผมครับ
ต่อรองได้แม่นบ่ครับ
ต่อรองได้ครับราคาต่อรองได้
ต่อรองได้เนาะครับ งามอัตลักษณ์ดีนะครับ
ครับ
เบอร์โทรเบอร์ใดครับผม
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์สี่
หกหนึ่งสี่หนึ่ง
หกหนึ่งสี่หนึ่งเนาะ
ครับผมครับ
อยากมาเบิ่งมาชมตัวจริงกับอยู่ฟาร์มได้ก็ครับผม
เพิ่มพูนทรัพย์ฟาร์มครับ
งามนะครับแม่นี่สวยนะครับ
นี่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 
สูงเท่าไหร่ก็ครับผม
สูงร้อยสี่สิบครับ
สูงร้อยสี่สิบนะครับผม
ครับผมครับ
ครับตัวต่อไปเลยครับผม
ครับผม
ครับมาชมตัวที่สองนะครับผม
ครับผม
ตัวที่สองเพิ่นมีซื้อบ่ครับผม
ครับตัวนี้แม่ไอ้น้องดาร่านะครับ
น้องดาล่าเนาะ
ครับผมครับ
ครับเราก่อเพิ่นมาทางใดครับผม
อันนี้เป็นควายสายพัฒนาเช่นกันนะครับ
สายพัฒนาคือกันเนาะครับเนาะ
ครับผมครับ
ครับความสูงเพิ่นหลายปานใดครับแม่นี่
อันนี้ร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ
หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเนาะ
ครับผมร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ
ครับผมสถานะในท้องเพิ่นมีหรือบ่
สถานะตอนนี้รอบผสมนะครับ
รอผสม
รอบผสมนะครับเพิ่งเป็นสัตว์ไปแล้วรอบนึงแต่ว่ารอบเช็คไข่ตกแล้วผสมรอบต่อไปนะครับ
นะครับ ครับผม
เช็คการตกไข่ยังไข่ก็มาเรียบร้อยดีก็รอการรอบผสมในรอบสีมาครับ
ครับผม เพิ่นจะได้จักปีแล้วครับผม
ควายตัวนี้อ่าควายได้สามปีแล้วครับ
อืมครับผม
สามปีนะครับ
ได้สามปีแล้วเนาะ
ครับผม
เบิ่งนะครับเบิ่งหน้าตาเพิ่นนะครับ
ครับ
เอ่อเขาเป็นเขาอันใดครับผม
เขาอันตกขั้นซ้อนครับผมเขาตกขั้นซ้อนนะครับ
ครับ อ๋อตัวคันซ้อนเนาะครับเบิ่ง
อัตลักษณ์ดีตาแต้มแก้มจ้ำนะครับนี่อองครับครับไว้หูนิสัยดีครับ
หูเนาะครับเนาะ อ่าค่อย ครับผม
ครับ
ครับตาแต้มแจ่มจ้ำข้อองถุงน่องขาวเอื้อบกเผาใหญ่เล็บแข้งเล็บขาม่นน้อยกอดดีเนาะครับเนาะลำตัวสวยนะครับมีขวัญเนาะครับ ขวัญหาบเงินหาบทองเนาะครับลำตัวยาวสวยนะครับ สวยนะครับแม่นี่อัตลักษณ์ดีเนาะครับ อ่าเบิ่งมุนจังหวัดนะครับมุนทีเลยครับผม ครับผม ครับเบิ่งท้ายนะครับเบิ่งหยุดนะครับผม เบิ่งท้ายนะครับผม เบิ่งท้ายเพิ่นนะครับ อ่าโค่นหางใหญ่พ่วงหางงามนะครับนมซีเต้านะครับผม สวยนะครับสำหรับแม่นี่นะครับผม อ่าลำตัวยาวสูงใหญ่ดีนะครับผม งามเพื่อเอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกเขา พี่น้องเขาเห็นแล้วก็ติดต่อคุณโต้งเขามาเนาะครับ
ครับ
แม่นี่เขาเปิดราคาหลายปานใดครับผม
ตัวนี้เปิดไว้หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันครับ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทเนาะ
ครับผมครับ
ต่อรองได้คือเก่าบ่ครับ
ต่อรองได้ที่กันครับผมครับ
ต่อรองได้เนาะครับคน
ครับผมครับ
อ่าคนสวยคนงามนะครับแม่นี่
ครับผมครับ
เบิ่งแข้งขาดีเนาะครับเบิ่งลำโตนะครับ
ครับผม
ขนงามมีขวัญหาบเงินหาบทองนะครับ ครับผมครับงามนะครับเบิ่งหัวเพิ่นนะครับ หัวโหนกหัวโน้นดีนะครับผม ครับสวยนะครับ เอิกบักเผาใหญ่แข้งขาดีนะครับ อ่างามงามนะครับแม่นี่สวยนะครับแม่ อ่าสำหรับแม่นี่นะครับผมอ่าตัวต่อไปเลยครับผม ครับมาชมโคมที่สามนะครับผมอ่าโคมที่สามนี่เพิ่นมีซื้อบ่ครับแม่นี่
แม่เขาสวยครับผม
แม่เขาสวยเนาะครับ
ครับผมพร้อมกับลูกสาวนะครับน้องเขากล้องนะครับ
ครับกับน้องเขากล้องเนาะครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวค่อยชมรูปเพิ่นเนาะครับผมชมแม่เพิ่นก่อนนะครับผม เพิ่นเป็นสายพันธุ์ใดครับแม่นี่
ครับแม่เขาสวยเป็นสายพันธุ์พัฒนาครับผมสายพัฒนามาเช่นกันนะครับ
สายพันธุ์พัฒนาคือกันเนาะ
ครับผมครับ
ความสูงเพิ่นหลายเป็นใดครับแม่นี่
ความสูงร้อยสี่สิบห้าครับ
ร้อยสี่สิบห้าเนาะ
ครับผมครับ
สถานะในท้องเพิ่นท้องหรือเปล่าครับ
สถานะผมเพิ่งผสมกระทิงผู้ไปนะครับยังบ่ผ่านรอบนะครับ
อ๋อ อ๋อครับมีใบมีหลอดเนาะ
ครับมีใบมีหลอดครับ
ครับยังบ่ทันผ่านรอบนะครับ
ครับผมครับ
มีใบมีหลอดถ้าผู้ใดสนใจถ้าพี่น้องเฮา เอฟ ซี เฮาเห็นแล้วถ้าสนใจ
ครับใครอยากได้เอาไปรุ่นก็
อยากได้ไปเป็นแม่พันธุ์เนาะ
ได้ครับไปเอาไปรุ่นก็ได้ครับครับ
ครับผม
ไปรุ่นต่อได้
อยากได้ไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกเข้ากับติดต่อคุณโต้งเข้ามาเนาะครับ
ครับผม
สำหรับแม่ สวยแม่นบ่ครับ
แม่เข่าสวยครับผม
แม่เขาสวยเนาะครับผมแข้งขาดีเนาะครับผม
ครับ ครับ
เพิ่นนั่นท้องที่ใดครับผม
อ่าอันนี้เป็นลูกที่สองครับในท้องนะครับ
อ๋อลูกที่สองทางเป็นลูกที่สองเนาะครับ
สองนะครับ ครับ
อ่ามาชมเบิ่งลูกเพิ่นเนาะครับผม
ครับลูกเป็นลูกของหยกมงคลนะครับ
หยกมงคลมีใบมีหลอดบ่ครับ
มีใบมีหลอดนะครับสำหรับลูกเพิ่นนะครับ
อ๋อครับผม อ่า
มีใบมีหลอดนะครับ
มีใบมีหลอดเนาะ
ครับ
อ่าเพิ่นได้จักเดือนแล้วครับนี่
อ่าได้เดือนกว่าๆแหละครับ
ได้เดือนกว่าเนาะครับผม
ครับผมได้เดือนกว่า
อ่าสวยนะครับผมงามนะครับ
ครับ
สวยงามนะครับอัตลักษณ์ดีครับผม
ใช่หลังเปครับ หลังเปหนาหวานครับ
ครับผมเพิ่นเป็นลูกที่ใดแล้วครับลูกสาวเพิ่นนี่
ลูกที่สามอันนี้ตัวลูกแรกแล้วครับผม
อ๋อลูกแรกเนาะ
ครับลูกตัวแรกครับ
เป็นลูกแรกเนาะครับผมงามเนาะครับ
ครับ
เอ่อตัวนี้ก็มีใบมีหลอดคือกันเนาะ
แมนครับนี่ใบไม่หลอดครับ
ครับ มีใบมีหลอดคือกันเนาะครับลูกสาวเพิ่นงามนะครับเอ่อสวยนะครับผมครับเบิ่งงกมาหาแม่เพิ่นเนาะครับผม เบิ่งนะครับเบิ่งโค่นหางใหญ่พ่วงหางงามนมสีเต้านะครับผม
ยินดี
ลำโตงามนะครับถ้าสนใจ
ยินดีลูกเพิ่นบ่ได้เห็นหยังดอก
เอ่ออยากได้ไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกเข้ากับติดต่อโต้งเข้ามาเนาะครับผม
ครับ
เบิ่งแข้งขาดีบ่มีตำหนิเนาะครับเนาะ
บ่ครับรับประกันบ่มีตำหนิครับ
รับประกันนะครับเบิ่งหน้าตาสวยเนาะครับหน้าคมนะครับ
ครับ ครับ ครับ
มีขวัญซองทางเนาะครับผม
ครับ
ขวัญซองทางมีขวัญหาบเงินหาบทอง สวยนะครับสำหรับแม่นี่งามครับอัตลักษณ์ดีนะครับลำตัวยาวดี อ่าสูงดีนะครับผมเห็นแล้วอย่าเอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกเข้ากับติดต่อโต้งเข้ามานะครับผม ซื้อสองอาจจะได้สามในท้องเนาะ
ครับผมครับ
ถ้า เขาเปิดราคาหลายไปได้ครับนี่
ตัวนี้เปิดไว้สามแสนหานะครับ
สามแสนห้านะครับผมต่อรองได้คือเก่าเนาะ
ครับผม ต่อรองได้ครับผม
ต่อรองได้นะครับผม
ครับ
ซื้อสองอาจได้สามในท้องเนาะครับผม
ครับผมครับ
รับประกัน
อ่าตำหนิทุกอย่างครับหางบ่ดอกเสียขาเล็บบ่เทิบบ่ทกบ่ถอนนะครับรับประกันทุกอย่างนะครับ
ครับ ครับผม ครับ สำหรับ โคมนี่เนาะ
ครับผมครับ
ครับผม ครับงามๆเลยครับเห็นแล้วก็จับจ้องมองเบิ่งเอานะครับผมหมุนมาพี่จักบาทนะครับผม หมุนเลยครับหมุน พี่น้องเขาเบิ่งจักหน่อยนะครับผม ครับผมงามนะครับ
ยินดีลูกยินดียินดีเออ
ครับสวยนะครับอ่างลึกอ่างใหญ่ดีนะครับ นมซีเต้านะครับผมงามนะครับ หมุนมาพี่เลยครับผม ครับงามนะครับ ครับผมอ่างลึกอ่างใหญ่ดีนะครับสำหรับแม่นี่ครับ ครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับ สุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ